คลิปนี้นะคะ พี่หนุ่ยก็จะพาเรามาดูเครื่องทดสอบไส้กรองอีกหนึ่งเครื่อง
ใช่ใช่ครับ
นะคะ
เครื่องนี้
อันนี้คือเครื่องอะไรคะ
เครื่องนี้คือเครื่องทดสอบแรงต้านการไหลของน้ำมันและได้ภาษาอังกฤษก็คือแรงต้าน pressure drop เวลาทดสอบเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวไส้กรองเนี่ยติดตั้งเข้าไปในหัวติดตั้งนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการเปิดเครื่องให้น้ำมันเนี่ยไหลผ่านเข้าไปในตัวไส้กรอง ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่เนี่ยนะครับ in นี้ก็คือแรงดันน้ำมันไหลเข้าไปวัดเป็น pressure ได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง บาร์นะครับ ทางเอานี่ก็คือน้ำมันขาออกนะครับเราวัดแรงดันได้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด บาร์นะครับมีแรงต้านอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสามสาม บาร์ก็คือความแตกต่างกันนี้คือถ้ายิ่งถ้ามันมากเนี่ยมันจะทำให้ตัวนี้มีมีแรงต้านการไหลมากไส้กรองตัวนี้นะครับซึ่งจะไม่เป็นผลดีไม่ดีจริงๆยิ่งน้อยยิ่งดีเพราะฉะนั้นมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของแกนเรื่องของกระดาษเรื่องของการออกแบบอื่นๆด้วยเดี๋ยวจะอธิบายตอนต่อไปเนาะแต่ตัวนี้คือให้เห็นว่าเนี่ยเราเปิดน้ำมันไหลผ่านที่สิบลิตรเนี่ย
ซึ่งดีไหมคะถ้าเกิดว่าอ๋อ
มันมันมีแรงต้านอยู่เท่านี้เวลาทดสอบก็จะเปรียบเทียบกับมาตรฐานว่าที่สิบลิตรควรจะต้องไม่เกินเท่าไหร่
อ๋ออันนี้คือเครื่องกำลังทำการทดสอบอยู่เลยไหมคะ
ครับอันนี้ ใช่กำลังตอนนี้น้ำมันกำลังไหลผ่านอยู่ประมาณ
ก็คือเอาเสียบเข้าไปในเครื่องนี้
ครับ
นั่นเอง
นะครับ
อันนี้เราทดสอบเพื่ออะไรอะคะ
อันนี้ทดสอบก็เพื่อดูว่าถ้าสมมติว่าแรงต้านการไหลของน้ำมันน้อย จะทำให้อายุการใช้งานของไส้กรองนั้นนานถ้ามันแรงต้านสูงเนี่ยใช้ไปไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะตัน แรงต้านสูงมากๆเราจะเราถือว่ามันตันแล้ว
แล้วเราต้องทดสอบกับไส้กรองน้ำมัน
ใช่จริงๆเรา ทดสอบกับไส้กรองน้ำมันทุกๆรุ่นเราจะสูบจากรางผลิตออกมาเพื่อจะมาทดสอบว่าได้ประสิทธิภาพไหมนะครับ
อืมเครื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องทดสอบของไส้กรอง
ใช่เดี๋ยวเราไปดูเครื่องถัดไปกันนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอีกเครื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นหนึ่งในกระบวนการทดสอบไส้กรองของเราเหมือนกัน
ครับ ใช่